แนวทางเลขเด็ด กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น
ครับแอดจะกำลังเดินทางมาที่ ปู่ตาไฟนะครับ ครับ ปู่เราจะมานั่งทำพิธีขออีกทีหนึ่ง
ใช่
โอ้
โอ้
ตรงนี้นะวะ
ไม่เยี่ยมเลยเด้อ
ข้างในเลยค่ะ
โอ
ปู่ฤาษีตาไฟ
้ ไม่เคยเห็นตะเคีย
ปู่ฤาษีตาไฟ
น้ำยาดน้ำโยมมา
อ๋อ
อัน
ต่อยอดเงินยอดทอง
ไปเบิ่งดู
ครับ
ที่ได้จักบาทจักเรียกะ
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนะครับเนาะ
ที่มอบให้ เจ้าที่ได้เท่าได้ก็ตาม
บ่มีทางเขามี
มามาขอ
ขออนุญาตเด้อนะครับผมขออนุญาต
มาขออีกเด้อบัดนี้มาขอว่างหันได้ไป แปดหนึ่งมาถือมันออกสิบแปด
มา
บัดนี้
แม่รู้ว่าสื่อสัตว์
เออเอา
มานี่บอกโตคุณถึงโหลด
แค่ปากยาย
บอกว่าซื้อเลขจักเทีย บ่ซื้อเป็นผู้ใดได้อีหยังมากก็บ่ซื้อ บัดนี้ก็เลยมาหา หลวงปู่ฤาษีตาไฟเนาะก็เลยเออลองดู
นะครับตอนนี้อยู่ที่หลวงปู่
อันนี้ก็
ฤาษีตาไฟนะครับ
สิมาซื้อที่แด้ สิมาซื้อซีซอย
เด้อแม่เด้อ
ได้มาจากเมื่อ ถ้าแม่นให้โชคมือมืออื่น สิน้ำลูกน้ำหลานมา อ่าเอาเอาเอาขาละข้างมาฝากวัดนั่น อืมเอาโชคมาให้นี่ละปู่ฤาษีนี่ละเอาเอาเงินเอาทองมาซื้อนี่ละซื้ออันที่วัดนี่ ได้เท่าใดก็สินำมา อีกกระปุกเสกได้สามมือ
พ่อหรือแม่
เห็นบ่เด้อ
เห็นบ่
เห็นบ่
เอาลงอีกลงอีก
โอ้ยเห็นได้สาธุสาธุสองตัวแล้ว
หนึ่งหนึ่ง
ขออนุญาตดูนะครับ
หนึ่งหกแปดเด้อ
หืม
แปด
จ้า
เอาสองไฟไก่มั้งแม่
อันหนึ่งหกแปด
บ่ยาวว่ามือ
แม่แปดเลยเหรอตีนึง
แปดอยู่ข้างล่าง
มีบ้านเขียนแล้วนี่เดี๋ยวนี้ปากกา
หลวงปู่เห็นตัวใด
ตัวใดให้ตัวรอมึงก่อน
นี่ติลอกก่อนสิ
รอมึงก่อนเด้อว่าท่านยืนยันเด้อตัวที่สามเนาะแม่เนาะมันยังเป็นล่างๆอยู่หนึ่งหกมาแท้เลยนี่
มีบ้านเขียน
นี่แล้วนี่อ้าวโอ้ยตรงใจเลยบาด
อืม
หนึ่งหก
หนึ่งหก
เอ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ต
สัญญาณไม่ค่อยดี
บ่ได้เลยสัญญาณนี่
ครับ
เอฟซีถ่ายไกลๆให้เพื่อนเห็นแน่ถูก
ครับผมเดี๋ยวรออีกสักครู่เด้อนะครับผมตอนนี้
เน็ตเลยวันนี้
บอบอบอ
เน็ตอยู่นี่หลุดไปเลย
ครับ ครับ ได้มาแล้วครับตัวแรกหนึ่งกับหกนะครับหนึ่งหก
แปดแล้วนั่นน่ะ
ตัวที่สามว่าจะเป็นตัวใดนะครับเนาะ
ฉันว่าเป็นแปดแล้วนั่น
ใส่เอาเทียนซองเบิ้ง
สองมึงไหม
ครับซองเบิ้งไหม
นั่นน่ะแปดได้น่ะน่ะ
ใช่ครับ
หนึ่งหกแปดได้น่ะน่ะ เห็นบ่น่ะน่ะ
ซองเบิ้งพอชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้องจ้อง
ใช่เอาเอากล้อง
นั่นหนึ่งหกแปด นั่น
อืมชัดบ่ ครับผม
เอาแล้วแต่เด้อ
อืมตัวใด
หมวดเจ้าเห็นตัวใด
อืมผมว่ามันใกล้ๆกันกับบ่หนึ่งหกหกกับหนึ่งหกแปดแหละครับมีอยู่สองตัวเนาะ
นี่ละ
กับบ่หกกับแปด
แปดน่ะนั่นมันวงกลางอยู่นั่น
เป็นวงกลางมันเป็นจะไดล่ะมันเป็นข้างๆอยู่ตัวที่สอง
แปด
หนึ่งหกแปดเนาะ
หนึ่งหก
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปดบ่
แม
แม่นแม่นแท้
น
หนึ่งหกแปดเนาะ
จ้า
หนึ่งหกแปดอ่ะนะครับ พี่น้อง ปู่ฤาษีตาไฟให้นะเด้อนะครับ
หนึ่งหกแปด
ครับแต่ว่าแปดเนี่ยก็ไม่ค่อยชัดไปไหนเนาะเดี๋ยวปู
แปดนี่ที่
เดี๋ยวให้ปูเรานั่งสมาธิอีกทีหนึงก่อนนะครับเนาะ
ตีเป็นหกก็ได้หกหกนี่ก็ได้หนึ่งหกหกก็ได้
หนึ่งหกแปดเนาะ หนึ่งหกหกก็ได้หนึ่งหกแปดก็ได้
ตรงเลขทะเบียนรถไอ้มินเลย
หนึ่งหก หกกับเก้าตัวเดียวกัน เนี่ยครับเดี๋ยวมารอสรุปนะครับว่าปูจะ
บนเอาลอตเตอรี่ตัวนั้นมา
นั่งไม่ได้เป็นตัวไหน
ลอตเตอรี่หนึ่งหกไหม
ที่ซ้ำนั่นล่ะมันใหม่เหมือนซ้ำนั่นคือว่าเหมือนซ้ำนั่น
ครับ
พอเราทายหรอเนี่ย
อ้าว อ่า ได้แล้วเด้อเลขเก้าหนึ่งเก้าเด้อ
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้านะครับ
อ่าเก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้าปูได้นะครับ
นี่เก้า เลขนิมิต เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้านะครับเด้อ
ชัดเจนเด้อพี่น้องครับผมครับ สรุปสุดเลยครับผมบัดที่นี่ สรุปสุดเลยนะครับ
เลขถูกคนใดหนึ่งหกแปดครับ
หนึ่งหกแปด
เลขถูกคน เลขเก่าก็เลขหกตัวด้วยกันครับพี่น้อง
ชัดปะ โอ้ขาวโพลนเลย
เอาพอเลยที
อืมเอาเนี่ย
นี่เด้อนี่ครับปูไห่ใดบางหนึ่งนี่ครับเก้าหนึ่งเก้านะครับผมนั่งนั่งเอาเมื่อกี้นะครับผมก็เลขทูบนะครับผมเลขทูบเลขเขียนลงไปบน
เอาเนี่ย
นี่เด้อนี่ครับปูไห่ใดบางหนึ่งนี่ครับเก้าหนึ่งเก้านะครับผมนั่งนั่งเอาเมื่อกี้นะครับผมก็เลขทูบนะครับผมเลขทูบเลขเขียนลงไปบน เลขทูบเขียนยังนี่
ยังยัง
ครับเดี๋ยวรอเลขทูบเขียนเลขทูบให้ไอ้บางฟ้องเขียนเลขทูบจะเข้ากันเด้อครับ
เลขทูปเขียนใต้เนาะ
หนึ่งเออเลขทูบ
เลขทูปเนาะ
ครับ เลขทูบ
หนึ่งหกหก
เลขทูป
ครับ
ทายใหม่เบิ้งมา
หนึ่งหกหกหนึ่งหกหก
หนึ่งหกหก
หนึ่งหกหกว่าเป็นหนึ่งหกแปด
โอ้หนึ่งหกหก
หนึ่งหกหก
หนึ่งหกหกเด้อนะครับพี่น้องเลขทูป
มาเบิ้งอ่ะหนึ่งหกหก
เห็นบ่
ครับ
หนึ่งหกหกครับทูปเปลี่ยนทูปเปลี่ยนนะครับ
แล้วครับ
ครับธูปเปลี่ยนนะครับธูปเปลี่ยนเป็นหนึ่งหกหก
หนึ่งหกหก อ่ายืนยันยืนยันเด้อเลขธูปนะครับหนึ่งหกหก นะครับผมหนึ่งหกหก
หนึ่งหนึ่งหกหกครับหนึ่งหกหก
ไต่ไฟไว้ก่อนไต่ไฟไว้ก่อนขอ
นะครับเลขธูปเป็นหนึ่งหกหก
ไต่ไฟไว้ก่อน
อันนี้คือเป็นชุดเก่านะครับเด้อชุดเก่าปู่บอกไว้ แต่มาขอวันนี้ได้ เก้าหนึ่งเก้าเลขธูปได้
แปด
หนึ่งหก
แปดกับหกมันตัวเดียวกัน
หนึ่งหกหกนะครับโมเมนต์หนึ่งหกแปดนะครับเด้อหนึ่งหกหก
อืม
นะครับหนึ่งหกหก
ยืนยันนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเลขปูนะครับนั่งเอาอยู่ที่ ปูตาทิพย์นะครับผมได้เก้า
ปูตา ปูตาไฟ
ปูตาไฟนะครับผมนะครับปู่ฤๅษีตาไฟนะครับผมเก้าหนึ่งเก้านะครับผมแล้วก็เลขธูปเสี่ยงทายนะครับผมคุณแม่นะครับผมที่ธูปที่ปู่เพิ่นนั่งอธิษฐานจิตทำพิธีมานะครับผมจุดได้หนึ่งหกหกนะครับผมนะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับผมยืนยันแล้วเด้อนะครับ
เลขปูนางนิมิตได้นะครับเนาะ เก้าหนึ่งเก้านะครับส่วนเลขธูปได้
ปูมีหยังสิเฝ้าบอกบอกหยังกับ เอฟ ซีบ่ครับปู
หนึ่งหกหกนะครับ
เรื่องตัวเลขนะครับผมนี่
หนึ่งหกหกเด้อ
อันไหนก็
ครับตัวเลขนี่ปูปูมักบ่ครับผม
นะครับพี่น้อง หนึ่งหกหกนะครับเลขธูป
อืมก็ชอบ
ครับตรงกับเลขปูนางนิมิตได้นะครับเนาะเก้าหนึ่งเก้า
ชอบ ชอบชอบเก้าหนึ่งเก้า
ชอบเก้าหนึ่งเก้า
ชอบเก้าหนึ่งเก้า
ครับเก้าหนึ่งเก้านี้ปู่นั่งนิมิตมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
นั่งนิมิตมาเมื่อกี้
ครับผมเก้าหนึ่งเก้าแล้วแล้วและชุดก่อนนี้ภูมิก่อนนี้ให้อย่างที่เห็นใช่ไหม
ภูมิก่อนให้สองหนึ่งเจ็ด
ภูมิก่อนให้สองหนึ่งเจ็ด
แต่คิดว่าสองหนึ่งเจ็ดมากกว่าแต่ว่านี่ให้ ให้เนี่ยคือฤาษีตาไฟให้มาสามโตก็มีตอนนั้นเมชี่พี่สาวมาเอายินดีได้สามโต
ครับ
นะส่วนมากถือมาเรื่อยๆงวดว่าหันได้แปดหนึ่ง
ครับ
นะมันออกหนึ่งแปด ดังนั้นงวดนี้ก็สิเข่าคือเก่าเพราะว่าภูมินี่
อืม
รู้สึกว่ามาทำบุญกุศลที่เราเราสั่งเสาให้ให้บุญกุศลนี่เพิ่นก็ให้เฮา จังซี่นะดังนั้นถึงว่า จังใดก็ต้องถือจังซี่นะ
ครับโอ้สาธุกับ เอฟ ซี นะครับเด้อนะครับจังที่ปูบอกไปนะครับตัวเลขที่นำไปนะครับผมกะท่านใดทำมิโชคนะครับผมกะคอยติดต่อมาผ่านทางช่องเด้อนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมถึงนี้นะครับผมนะครับ อ่ะนี่ครับเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมอ่ะสรุปนะครับผมท่านผู้ชมนะครับสรุปตัวเลข
แม่แม่ชอบบ่
ปู่ประทายนะครับหรือปู่เดชาเฮานะครับผมนะครับตัวเลขนะครับผมพุ่มแรกที่ปูไปเอาสองหนึ่งเจ็ดนะครับล่างสองห้านะครับผมนะครับแล้วก็พุ่มอยู่นี่นะครับผมนะครับปูนะครับนางอธิษฐานจิตนะครับผมนะครับได้เก้าหนึ่งเก้านะครับผมสำหรับเลขถูกกับหนึ่งหกหกนะครับผมนะครับสิไปตรงใจท่านผู้ชมกะลองไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับผมถ้ามิโชคกับปูกะร่วมเฮ็ดบุญร่วมสร้างกันกับปูเด้อเดี๋ยวปูเพิ่นสิบอกอีกทีนึงนะครับว่าสิสร้างอีหยังสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่มีโชคนะครับผมสำหรับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับสิฮอดสิถึงนะครับผมนะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อนะครับผมนะครับ เอฟ ซี สุภูทุกคนนะครับผม
นะครับผมตัวเลขนะครับเนาะตัวเลขของปูนะครับ
หลวงปู่เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นได้หนึ่งแปดหนึ่งเด้อ
หืม
หลวงปู่พุ่ม
เพิ่นบอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลวงพ่อนี่
โอ้ หลวงพ่อปู่สุขนี่
จ้า ตัวนี้หนึ่งแปดหนึ่ง
อืม
ตัวเลขเพิ่มเติมเด้อท่านผู้ชมนะครับปูพุ่มใส่แม่เขียนมันเอาตัวใดเนี่ยเอาในกระดาษ
นี่นี่ นี่เป็นทางไป
เดี๋ยวดับไฟก่อนมันแจ้ง ดับไฟก่อนมัน ดับไฟมันคือแจ้ง
ผมอยู่นี่เนาะ
เออนี่ไฟชัด
เพิ่นบอกยังก็แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
หนึ่งแปดหนึ่ง
โอ้หนึ่งแปดหนึ่ง
จ้า
อ้าวชัดเจนชัดเจน
โอ้หนึ่งแปดหนึ่งนะครับ
มี ยูทูบ หนึ่งแปดหนึ่ง
ครับหนึ่งหกหกนี่เป็นเลขถูกนะแม่เนาะ
จ้า
หนึ่งหกแปด
แปด
ชุดก่อน
จ้า
แล้วก็หนึ่งแปดหนึ่งนี่ของปูปูสุก
จ้า
แล้วก็เก้าหนึ่งเก้าของปูอันปู
ปูเดชา
ปูเดชาปูปะไทยเฮา
จ้า
ครับผมแล้วตัวเลขเพิ่มนะครับเชียน
ครับผม นะครับ
หนึ่งแปดหนึ่งบ่
แนวทางเด้อครับ
หนึ่งแปดหนึ่ง
อันนี้เลย
หนึ่ง แปด หนึ่งเอานะครับผม ตัวเลขเพิ่มมานะครับนอกของปูนะครับ นะครับผมอ่ะนะครับผม สรุปตัวเลขกันเด้อนะครับผมของปูประทายนะครับ ปูประทายนะครับภูมิแรกนะครับ สองภูมิแรกที่ปูไปนั่งได้สองหนึ่งเจ็ดกับสองห้านะครับ ส่วนมือนี้ปูมานั่งได้นะครับเนาะปูมานั่งได้เก้าหนึ่งเก้า
วัดอันกับว่าป้า
ส่วนเลขทูบได้ หนึ่งหกหกนะครับหนึ่งหกหก
จ้า
นะครับผม ส่วนอีกหนึ่งแปดหนึ่งนั่นของปูนะครับเรื่องของปูสุกอยู่นี่นะครับเนาะ นะครับผม ในมือนี้นะครับเด้อที่ได้มาใหม่นะครับเนาะเก้าหนึ่งเก้า ครับกับเลขทูบได้หนึ่งหกหกนะครับ หนึ่งหกหกเด้อนะครับพี่น้อง นะครับ อยู่ที่ภูมิฤาษีตาไฟนะครับได้ เก้าหนึ่งเก้าครับกับเลขทูบหนึ่งหกหก เป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะครับ ตัวเลขตัวเดียวกันนะครับผม อ่ะนะครับผมก็ลองเอาไปลุ้นเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะพิจารณาดีๆ ก่อนที่จะเอาไปลงทุนนะครับ นะครับผมอ่ะครับผมก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีกลับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้าง ศาลนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาสร้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคชลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับอิซี่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ
ดีแล้ว